สวัสดีครับผมกัปตันอุฟุฟุยฟุยกัวยักษ์วันนี้ผมทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ Hey yo what's up เป็นไงล่ะ ติดโควิดอยู่บ้านไม่มีอะไรทำกันละเซ เบื่อดูหนังไหมล่ะ ถ้าเบื่อดูหนังก็มาหากิจกรรมอย่างอื่นทำกัน เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อากรนะครับก็มาชวนทุกท่านต่อสเก็ตนะครับ skateboard ธรรมดามันก็เชยไปนะครับ อันนี้เป็น skateboard ที่ออกมาจากจินตนาการของไอน์สไตน์แบบอากรเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหน้าตา skateboard ของอากรที่จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย วันนี้ก็ได้ช่างเบอร์หนึ่งนะครับ นายพลนะครับ นายพลเฟอร์นิเจอร์นะครับ คุณพ่ออากรเองครับ อ๋อเป็นอดีตนะครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์เก่านะครับ เคยเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ขายดีมากครับ ขายดีจนเจ๊งไปในที่สุดนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เลยต้องออกมารับ job นะครับทำสเก็ตบอร์ดขายนะครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อเอาสว่านทิ่มกู <laughs> ยุ่ง เพื่อนเล่นเหรอสา อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นแผ่นไม้เก่าๆนะครับ สามารถไปขโมยข้างบ้านได้ <laughs> ไม่ใช่ สามารถนะครับหาจากถังขยะที่ไหนก็ได้นะครับ ที่เขาทิ้งแล้วนะครับ หรือไปตามวัดตามวานะครับ มีเยอะแยะนะครับไม้ที่เขาทิ้งอย่างนี้นะครับ เราก็เก็บมาสักแผ่นนะครับ แล้วก็เอาให้เป็นสี่แผ่นสี่เหลี่ยมนะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มีน็อตนะครับ แล้วก็มีวงแหวนแบบนี้นะครับ ใช้สำหรับไขเข้าไปนะครับ มีสว่านนะครับ มีค้อนนะครับ ไว้ตอกตะปูเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ไขเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ หมุนเอ็ดนะครับ สำคัญคือล้อนะครับ ล้อก็สามารถหาซื้อได้ที่ ของถมทั่วไปนะครับ ราคาไม่กี่บาทนะครับ หลักร้อยนะครับผม อ่ะป้าโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยไขเข้าไปมืออย่าสั่นมืออย่าสั่นแหม อายุเยอะแล้วมือสั่นนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อย่าโดนพ่ออีกดอก <laughs> เท่านี้เราก็จะได้สเก็ตบอร์ดออกมาใช้งานแล้วนะครับ เมื่อหมุนครบ4ล้อแบบนี้นะครับ
ใช้ผลักไม่ต้องยก
ครับ ถอยสเก็ตได้ด้วยฮะ นอกจากใช้รับจ็อบส่งของได้แล้วนะครับ ยังเล่นสเก็ตได้อีกด้วยนะครับ เฮ้ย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 ลื่นลื่นลื่นโดยไป อากรไม่ โอ้ยังหนุ่มยังแน่นไม่น่าเลยโธ่ เป็นแค่การแสดงนะครับ เด็กๆอย่าเลียนแบบนะครับอากรเล่นขำๆนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ตอนติดอยู่กับบ้านนั่นก็คือการเล่นเกมนะครับอันนี้อากรก็เล่นเกมกับน้องๆนะครับหลานๆ FC นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับ
แล้วนกเป็นอะไรครับบินค้างกลางอากาศอย่างนั้นครับ นกเป็นอะไรมาก นกเป็นอะไรมากป่ะเฮ้ย เฮ้ยสายเขียว เคนี่มันแฝดพี่น้องที่ตามหากันมานานทุกคน เค เคนธีรเดชกับเคนธีรพันธ์ เคน้องชายของเราที่พากันตั้งแต่เด็กอยู่ตรงนี้นี่เอง มาสู่กันตรงนี้ดีกว่าเพื่อน มาสู่กันตรงนี้เพื่อน เราจะพามาไปท้องฟ้าจำลอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีเพื่อนไม่ดีเพื่อนอย่าล้อเป้างั้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราจะ กระโดดขึ้นไปได้ป่ะเฮ้ยได้เว้ยเท่โคตรเท่อะ โอ้โหอย่างเท่อะ ครับ ครับ เท่คนเท่เท่านั้นที่อยู่ตรงนี้ เท่ คนเท่ครับ คนเท่ครับแต่ว่าระเบิดจะลงบนหัวกูเฮ้ย เหี้ย เลิกเท่เลยครับพี่น้อง มาลงที่โอ้ย
ไอ้สัตว์อากรมึงพาทีมมาตายยัดแก เฮ้ยการอยู่ป่ะ มาต่อกันอีกเกมนะครับเกม Roblox นะครับวันนี้น้องการก็จะมาโชว์ศักยภาพนะครับ เด้ โอ้โหโชว์พลังใหญ่ครับโชว์ของครับโชว์ของเรียกช่วงโชว์ของ เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะเรารู้สึกรีเลสมาสเตอร์โอ้โห แฟนคลับเหรอ <laughs> ไม่ธรรมดาครับน้องการโอ้โหโชว์ใหญ่ เจอแล้วครับไอตัวการทำฝุ่น 2.5 PM ขึ้นมาเนี่ยครับ น้องการเนี่ยแหละครับ <laughs> ที่ทำให้ฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วกรุงเทพและเชียงใหม่นนทบุรี <laughs> อะไรการอะไร อะไรของดีดเหรอดีดเหรอ โอ้โห ดูเขาครับ ดูเขาครับ โอ้โห ให้โชว์ของโชว์ใหญ่ครับ โชว์หมดหน้าตักครับ present มามีอะไรอยากจะ present จะต่อยอาก็ตามสบายเลย ให้1วันครับ ครับ เปิดพื้นที่ให้แฟนคลับได้โชว์ศักยภาพนะครับ เฮ้ย น้องนิกมาว่ะพวกเรา น้องนิกนี่ก็เป็นแฟนคลับรุ่นแรกๆเลยนะครับ ติดตามอามาตั้งแต่ sub น้อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับอ่ะให้เขาโชว์หน่อย เขาอยากจะโชว์ศักยภาพอีกคนนะครับ นี่ผลพระครับ โอ้โห ตัวใหญ่อย่างกับตึกใบหยกนะครับ ตอนนี้โรงแรมใบหยกสกายก็คืนละ 7,000 นะครับ ก็ลดราคาเหลือคืนละ 700เลยนะครับ โรงแรม 5 ดาวดังๆ ตอนนี้ ลดราคาเหลือหลักร้อยเท่านั้นเลยนะครับ โอ้โห ถ้าใครสนใจจะไปพักแล้วก็ลอง search หาข้อมูลในเน็ตเอานะครับ โอ้โห แล้วได้ไปอยู่กันหรูหราเหมือนราชากันนะครับ ในราคาหลักร้อย โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ อ้าว แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยนเป็นไงนิก โชว์พอหรือยังฮะ โอเค ถ้าโชว์กันพอแล้วก็ ฝากลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้อากรด้วยนะครับ แล้วก็ให้น้องๆ FC อากรได้ มีที่ยืนในสังคม เฮ้ย ไม่ใช่ มีที่ทำมาหากินนะครับ ก็ไปกดติดตามได้นะครับ ที่ช่องน้องนิกนะครับโซทีเคนะครับ แล้วก็รีเลสมาสเตอร์เลสนะครับ ช่องน้องการนะครับ ถ้าใครอยากจะฝากลิงก์2คนนี้ก็รู้แล้ว อย่าเอาเป็นปกคลิปแหม ทวงจัง โอเคครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในวันหยุดช่วงโควิดมากๆนะครับ ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย